ช่วยส่องทางสว่าง แก่ชีวิตที่มืดมนของทุกคน ศาสนาพุทธนั้น เขย่าความคิด และความเชื่อผิดๆให้ออกจากตัวตนของทุกคน สิงโตคือเจ้าของป่า เมื่อมันออกจากรังของมัน มันก็จะมองไปรอบๆตัวของมัน และจากนั้นมันจะร้องคำราม เสียงคำรามของมันดัง ขนาดนกบนฟ้ายังได้ยิน จระเข้ยังหันกลับลงน้ำ เสียงเจ้าป่าดังขนาดฝูงช้างยังต้องเปลี่ยนเส้นทาง เช่นเดียวกับ เสียงคำรามของความจริงอันสูงสุด ที่เขย่าความคิดและจิตใจที่ไม่บริสุทธิ์ออกไป ความขาดวินัยต้องการพึ่งพาและความทุรนทุราย จะส่งเสียงก้องอยู่ในตัวของคนที่ไม่มีความเชื่อ และจะปลุกให้พวกเขาตื่นขึ้นมา พวกเขาจะตั้งคำถามว่า ทำไมเขาถึงอยู่ในความมืดมาหลายปี รับเอาความผิดปกติมาเป็นปกติ จากหนึ่งคนกลายเป็นกลุ่ม และคิดว่าคนอื่นแปลกแยกจากโลกตัดสินใจว่าเรื่องเท็จคือเรื่องจริง ถึงเวลาแล้ว ที่จะต้องช่วยกัน ทำลายความไม่รู้นี้ให้หมดสิ้นไป
พุทธะ เราจะเทศเหมือนกับที่สิงโตคำราม
ท่านช่วยแนะนำตัวด้วยเถอะ
ข้าโกมุก
โกมุก ดูสิโกมุก เหมือนว่านางผู้นี้ จะนับถือพุทธะ แบบว่าเป็นพิเศษ
ใช่ ข้าเองก็เคยเห็นนางมาก่อน นางเดินตามหลังพุทธะ
งั้นเหรอ แบบนี้มันน่าแปลกใช่ไหม ฮะ
อะไรเหรอ
ก็แบบว่า มีผู้หญิงเข้ามา ใกล้กับ พุทธะแบบนี้เนี่ย น่าแปลกไหมล่ะ ข้าน่ะรู้จักเทวทัตดี เขาเป็นเหยื่อความมีปมด้อย เขาอยู่อย่างมีปมด้อยเพราะสิทธัตถะ สิ่งที่สิทธัตถะมี เขาต้องอยากได้
เราจะไว้ใจเขาได้ไหม
เขาเป็นคนฉลาด เขาจะต้องทำในสิ่งที่ไม่ธรรมดากับพุทธะ และมันจะต้องเป็นหายนะ
ข้าเข้าใจแล้วว่า ทำไมท่านถึงเรียกหาสนทัน
สนทัน เป็นบัณฑิตมากความรู้ เขาจะถกกันเรื่องจิตวิญญาณ ในท้องพระโรงของเมืองมคธ
บัณฑิตสนทันเป็นที่เคารพ และเป็นที่นับถือมากๆในเมืองมคธ ไม่มีใครเถียงเรื่องจิตวิญญาณกับเขาได้หรอก
เพราะงั้นพุทธะจะต้องแพ้แน่นอน อิทธิพลของเขาจะลดลง และชาวเมืองมคธที่มืดบอด ก็จะตาสว่างหลังจากนี้
ทูลฝ่าบาทบัณฑิตสนทันมาถึงแล้วพะยะค่ะ ฝ่าบาท ที่ท่านเชิญข้ามาที่นี่ ข้ารู้สึกปิติยิ่งนัก มีเหตุผลอะไรถึงกับเชิญข้า มาในครั้งนี้ล่ะ
ข้าอยากให้ เจ้ากับพุทธ ถกกันเรื่องจิตวิญญาณ และหลังจากที่ถกกันแล้ว ชาวเมืองมคธจะรู้ว่าพุทธะ เป็นนักบุญตัวปลอม เขาคือนักต้มตุ๋นที่ปลอมเป็นมุนี เขามันคนกลวงโบ
ฝ่าบาท หากเป็นความต้องการของฝ่าบาท ข้าก็พร้อม
เราไม่ต้องการความรู้จากการถกเรื่องนี้ แต่เรา ต้องการที่จะเอาชนะพุทธะ เราต้องการทำลายชื่อเสียงเขา
เจ้าต้องรักษา เกียรติของเมืองมคธ ข้าหวังว่า เจ้าจะไม่ทำให้ข้านั้น ต้องผิดหวัง
นี่เป็นเรื่องศักดิ์ศรีของมคธ มันจะเป็นไปตามที่ท่านต้องการ ขอแค่เอาตัวพุทธะมาอยู่ตรงหน้าข้าคนนี้ และข้าจะต้อนเขา ด้วยความรู้ทางจิตวิญญาณทุกอย่างเอง ข้าจัดการเอง
ท่านกูรู ส่งเทียบเชิญพุทธะไปเดี๋ยวนี้
พะยะค่ะฝ่าบาท
ส่วนเจ้า เจ้าก็ไปเตรียมตัวได้ล่ะ
พะยะค่ะฝ่าบาท
ข้าว่าแผนนี้จะไม่ผิดพลาด
รอให้ สนทันชนะพุทธะได้ก่อนเถอะ แล้วข้าจะโยนพระทั้งหมดออกจากเมืองมคธให้ดู
ประทานโทษ ข้าฝากถวายดอกไม้พุทธะ
พุทธะ ท่านจะไปมคธตามคำเชิญของอชาติศัตรูไหม
ต้องไปสิ สนทันมีความรู้ไม่ธรรมดา เรากับเขาก็เหมือนกับ แม่น้ำสองสายมาบรรจบกัน เหมือนสองความคิดที่แตกต่างมาเจอกัน ด้วยการถกเรื่องจิตวิญญาณ หนทางสู่การหลุดพ้นควรเปิดให้คนเรียนรู้ อุบลวรรณา ทำไมเจ้าดูหวาดกลัวเช่นนั้นเนี่ย เจ้าเจอปัญหาระหว่างทางอย่างนั้นเหรอ จงบอกเรามาเถิด
หลังจากข้ารับทานเสร็จ และจะกลับมายังอาสม มีชายผู้หนึ่งปรากฏตัวออกมา
<laughs> โอ
ข้ากลัวว่าเขามีเจตนาร้าย
้
จึงรีบนึกถึงคำพูดของท่าน และกำหนดลมหายใจเพื่อที่ ข้าจะได้สงบและมีสติ
อืม
โปรดหลีกทางข้าด้วย
อืม
ข้าคือภิกษุณีของพุทธะ
เฮ้ยเจ้ายังสาว และก็ยังสวยอยู่มาก ทำไมถึงเสียเวลาละทิ้งทางโลกมาอยู่ในทางแบบนี้ รูปร่างของเจ้าน่ะ ควรจะได้ใส่สาลีสีสันสวยงาม
โปรดหลีกทางให้ข้าด้วย
ฮะ
ข้าจะไปหาพุทธะ
เจ้าได้อะไรจากพุทธะ ไปกับข้าเถอะ ข้าจะให้ความสุขทางกายเจ้าเต็มที่
ความสุขข้าคือละบาป และทำสมาธิ การยึดติดวัตถุจะทำให้เป็นทุกข์ถ้าท่านเข้าใจเรื่องนี้ โปรดหลีกทางให้ข้าด้วย
อืม
ข้าจะรำลึกบุญคุณของท่าน บางทีท่านอาจจะไม่รู้ว่า เจ้าเมืองโกสันมคธไวสาลีและสักยะมีรับสั่งไว้ว่า ผู้ใดพยายามที่จะทำร้ายพระหรือภิกษุณีของพุทธะ จะต้องโดนโทษประหาร ท่านอยากตายอย่างนั้นเหรอ
ข้าขอโทษ ข้าจะไม่ขวางทางหญิงคนไหนอีกแล้ว น้องสาวเชิญเจ้าไปให้ถึงปลายทางเถอะ เชิญท่านไปจากตรงนี้เถอะ
วันนี้ข้ารักษาเกียรติได้ ด้วยคำสอนของท่าน แล้วถ้าเรื่องนี้เกิดกับภิกษุณีคนอื่นๆล่ะ
เราชื่นชมความกล้าและความอดทนของเจ้า หลายร้อยปีมาแล้วที่ผู้ชายนั้น ข่มเหงผู้หญิงเพราะความใคร่ หลายร้อยปีที่ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงความมืดบอด และโหดร้ายของผู้ชาย นี่คือเหตุผลข้อแรกเลย ที่เรานั้นรู้สึกลังเล ที่จะบวชผู้หญิง ดังนั้น ห้ามภิกษุณี เดินทางเพียงลำพัง หรือห้ามนอนเพียงลำพัง ต้องมีภิกษุณีอย่างน้อยหนึ่งคนอยู่ด้วย เพื่อให้พวกนางคอยช่วยเหลือกัน แบบนั้นทุกอย่างจะดีขึ้น อานนท์ เจ้าจงไปอมราวันกับอุบลวรรณา ไปอธิบายกฎให้ภิกษุณีอาวุโสฟังด้วยเถิดนะ
ประทานโทษ
เจ้ามาทำอะไรที่นี่เหรอ
ข้าอยากจะถวายดอกไม้ให้พุทธะ ข้าเรียกนางไว้แล้วแต่ว่านางไม่ฟังข้าเลย
เจ้ามาที่กลุ่มของพุทธะหลายเดือนแล้ว มาหาเขาทุกวัน ทำไมเจ้าไม่บวชเป็นภิกษุณีล่ะ
ข้าเหรอ <laughs> ข้าคงอยู่แบบคล่ำเคร่งเหมือนภิกษุณีไม่ได้หรอกนะ
ถ้างั้นก็ตามใจ ถ้าอยากถวายดอกไม้ก็เข้าไปให้กับพุทธะเองเถอะ กระท่อมของพุทธะน่ะ
กระท่อมของพุทธะน่ะข้ารู้จักเป็นอย่างดี
ก็ดีงั้นไปเถอะ